ครับเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับต็อกโบกีนะครับ ใส่ด้วยชีสแล้วก็หัวหอมด้วยนะครับ ที่ผมโรยไปเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูเลยมา เดี๋ยวคลุกชีสกับหัวหอมให้เข้ากันกับ ซอสแล้วก็แป้งต็อกโบกีก่อน น้ำค่อนข้างจะเหนียวแล้วก็งวดใช้ได้นะครับ ต้มต้มนานพอสมควร เดี๋ยวเราจะลองชิมแป้งเปล่าๆก่อนเลยนะครับ นี่ ชิมแป้งก่อนเลย อือหือ ถ้าใครเคยไปกินพวกเลซันหรือว่า พวกมาม่าเกาหลีที่อยู่ในห้างอ่ะ เนี่ยน้ำน้ำนี้จะรสชาติคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าแป้งนี้ค่อนข้างจะเหมือนยางลบตามที่เรารู้กันอยู่แล้ว ว่าแป้งต๊อกเนี่ยมันจะคล้ายๆกับยางลบนะครับ หนืดๆหน่อย หนืดๆเหนียวๆหน่อย ปูอัดนะครับ ปูอัดนี้ผมไม่ได้ต้มลงไปด้วยนะ ผมใส่ไว้ <coughs> ตอนหลัง แค่ใส่ลงไปคลุกซอสเฉยๆอ่ะ ปิดไฟแล้วก็ใส่นะครับ ปูอัด ไม่งั้นมันจะเละ อันนี้หมูนะ เดี๋ยวลองชิมหมูดู ก็รสชาติเหมือนหมูผัดซอสโคชูจังอ่ะ คืนนี้ผมดัดแปลงสูตรนิดนึงด้วยนะ เพราะว่าจริงๆเราต้องใช้พริกป่นเกาหลี แต่ว่าผมไม่มี ก็เลยไปใช้พริกในมาม่าโอเคแทน ใช้ไอ้น้ำมันพริกที่อยู่ในมาม่าโอเคอะครับ ใส่ลงมาแทนนะครับ ก็รสชาติก็โอเคนะ ใช้ได้เลย ไม่เผ็ดมาก อืม ค่อนข้างหอมชีสเลยนะ น้ำซุปหอมชีส น้ำซอส เออ น้ำซอส ส่วนแป้งก็อร่อยดีนะ ไม่ได้หนืดมาก กำลังดี ซอสกำลังเข้าเนื้อ อืม ทำง่ายมาก ตอนแรกผมใช้ซุปข้าวมันไก่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีน้ำซุปหรือว่าน้ำซุปข้าวมันไก่หรืออะไรเงี้ยก็ คิดว่าเอาเป็นพวก น้ำเปล่าใส่เกลือใส่พริกไทยใส่ต้นหอมลงไปต้มก็ได้นะครับ ใส่น้ำตาลนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ใช้แทนน้ำซุปได้ แต่พอดีผมมีน้ำซุปข้าวมันไก่เหลือก็เลยใช้น้ำซุปข้าวมันไก่แทน เนี่ยครับจะเห็นว่าปูอัดมันยังเป็นชิ้นอยู่เห็นไหมไม่ได้เละมาก แค่เอาไปใส่ตอนปิดไฟนะ ไม่ต้องไปต้มด้วย กำลังอร่อย โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ